ค่ะก็วันนี้เป็นวันแรกของการแข่งขันนะคะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เชื่อว่า นักกีฬาทุกคนคงตื่นเต้นนะคะแล้วก็ เอ่อเหมือนเราจะต้องปรับตัวในสนามมากขึ้นเพราะว่าห่างหายจากการแข่งขันมานานพอสมควรค่ะ เซตแรกหนูว่าด้วยตัวหนูเองที่แบบว่าไม่สามารถคุมจังหวะคุม speed ลูกได้เลยทำให้แบบว่าเขาค่อนข้างที่จะตีง่ายแล้วก็ดูสูสีค่ะแล้วเซตสองพยายามกลับมาคุมเกมของตัวเองให้มากขึ้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าตีได้ง่ายขึ้นค่ะก็มันอยู่ที่สนามด้วยลมด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็พยายามปรับตัวอยู่ค่ะ ค่ะก็คิดว่าน่าจะเป็นการเตรียมพร้อมก่อนหน้าที่จะลงค่ะเพราะว่าแบบ อาจจะเป็นแมตช์แรกด้วยแล้วทำให้ตื่นเต้นก็เลยแบบว่า เหมือนเกิดความแบบมือเกร็งขาเกร็งอะไรเงี้ยก็พยายามเดี๋ยวจะแมตช์หน้าจะพยายามแบบว่าทำตัวเองให้พร้อมมากกว่านี้ก่อนที่จะลงสนามค่ะ สำหรับตัวหนูเองไม่ได้ส่งผลกระทบมากค่ะเพราะว่าพออยู่ในเกมแล้วอะเราจะไม่ค่อยได้ยินเสียงอะไรมากเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็พยายามโฟกัสกับตัวเองมากๆค่ะ ค่ะก็อย่าอย่าพูดว่ามั่นใจหรือไม่มั่นใจเลยค่ะก็คือมีความมั่นใจแต่ว่าเออพวกเราเหมือนกลับมาลงสนามใหม่อีกครั้งเหมือนเราก็ศูนย์เท่าเริ่มกันใหม่อะไรเงี้ยค่ะก็ ก็มั่นใจค่ะแต่ว่าก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ ค่ะก็อยากให้แฟนๆทางบ้านนะคะช่วยติดตามเชียร์นักกีฬา badmintonthai ค่ะเอ่อทาง True Sport หรือว่า True True for You ค่ะก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ